สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็หลังจากรีวิวตัวละคร UR เนี่ยน่าจะเกือบหมดแล้วเหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวหรอกเอาจริงเนี่ยเหลือกียูมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่ายังไม่ได้ปั้นคือตอนตัวละครมันมาตอนกิจกรรมมันมาผมไม่ได้สุ่มก็เลยแบบอ่ะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอกิจกรรมมันมาค่อยว่ากันอีกทีอ่ะแต่ว่า วันนี้แล้วก็ 2-3 คลิปต่ออย่างนี้จะเป็นการรีวิวทางด้านของตัวละคร SP นะที่เด่นๆแล้วกันที่มีคนขอมานะอาจจะรีวิวทุกตัวละครของ SP แหละเพราะว่า SP มันทำไม่ยากนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ย SP เนี่ยผมทำ4ดาวรุ้งได้หมดแล้วแล้วก็ส่วนทางด้านของพวกอาวุธเนี่ย อาวุธ30เนี่ยมันไม่ยากอยู่แล้วเพราะว่าการรี1ครั้งเนี่ยมันใช้แค่ ใช้เพชรแค่600มั้ง เนี่ยใช้ไปแค่600ก็ได้ของครบหมดแล้วเพราะฉะนั้นมันทำคลิปค่อนข้างง่ายนะแล้วก็หลายๆตัวเนี่ยน่าจะทุกตัวแหละของ SP อ่ะผมทำ4ดาวรุ้งได้หมดแล้วเพราะว่ามันใช้ตัวละครน้อยกว่านะอ่ะก็เดี๋ยววันนี้จะมาทางด้านของโคคุชิโบแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นโดมะแล้วก็เดี๋ยว อะไรนะโอบาไนโอบาไนเนี่ยเดี๋ยวรอตอนทัวร์นาเมนต์จบก่อนเพราะว่าผมเอาโอบาไนลงทัวร์นาเมนต์ด้วยมันจะได้เห็นว่าตัวละครเนี่ยมันสามารถยังเล่นได้อยู่ไหมในทัวร์นาเมนต์นะของโอบาไนนั่นเองนะนี่อ่ะโอเคก่อนที่ไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดและก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไป หลังจากกดลิงก์ใต้คลิปนะเราจะมาอยู่ทางด้านของหน้าโหลดทางตัวเกมอย่างนี้นะก็สามารถสแกนดาวน์โหลดได้ของแอป x7game นะใครเป็น iOS สามารถโหลดของ iOS ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android นะหลังจากนั้นก็ทำการติดตั้งตัวเกมติดตั้งตัวแอปให้เรียบร้อยแล้วก็พิมพ์ทางด้านของ Demon Slayer ในแอปพลิเคชันของ x7game อ่ะหาเวอร์ชั่นที่มันเป็นทางด้านของลด 99% อย่างนี้อ่ะเราทำการดาวน์โหลดมาก็จะเข้าเป็นทางตัวเกมที่ผมเล่นเป็นปกตินะครับผมอ่ะหลังจากกดเข้าเกมมานะเราจะอยู่หน้าจอหน้านี้เลยแล้วก็กดข้างล่างเป็นลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะหลังจากกด1ครั้งเนี่ยเราต้องทำการกรอกอีเมลของเราไปก่อนแล้วก็กดทางด้านของการรับรหัส รหัส 6 ตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราสามารถไปก๊อปรหัส 6 ตัวมากรอกในช่องกรอกรหัสได้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบแล้วก็กดยืนยันตรงนี้เป็นการยอมรับเงื่อนไขของตัวเกมปกติแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ทำการกดเข้าเกมได้ปกตินะครับผม โอเคหลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนก็ โคคุชิโบเนี่ยน่าจะยังไม่เคยรีวิวนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดู skill คร่าวๆก่อนแล้วกันนะนี้อ่ะ skill ที่1ของโคคุชิโบนะก็ ตีศัตรูเนี่ยมันบอกว่า front and mid น่าจะแถวหน้าแล้วก็แถวกลางใส่ศัตรูอ่ะแล้วก็สร้าง damage ใส่ศัตรูปุ๊บแล้วก็มีการเพิ่ม speed ของตัวเองเนี่ย 20% stack ได้ 40%อ่ะแล้วก็มีสร้างโล่ให้กับตัวเองแล้วก็มี โอกาส stun คู่ต่อสู้แล้วก็มีลดพลังโจมตีกับลด def คู่ต่อสู้ด้วยประมาณนี้ของ skill ตัวละครอ่ะถัดไปเป็น passive ตัวละคร passive เนี่ย จะมีทางด้านของการสร้าง True Damage ใส่คู่ต่อสู้ 10%แล้วก็มีเพิ่มคีย์ให้ตัวเอง 10%แล้วก็ มีโรคน่าจะเป็นโรคโปร่งแสงโรคโปร่งใสประมาณเนี้ยอ่ะเจาะเกราะ 10%แล้วก็เจาะ damage resist อีก 10%ประมาณนี้ แล้วก็มีลด cri resist คู่ต่อสู้อีก 20%เป็นเวลา 2 turn นั่นเองนะ ประมาณนี้นะของ skill ตัวละครอ่ะแล้วก็ถัดไปเป็นหน้าของ ulti ulti เนี่ยน่าจะตีไม่แน่ใจว่ามันตีเส้นตรงหรือตี all target นะ มีทางด้านของการสร้าง damage แล้วก็มี stun มีลดพลังโจมตีลด def คู่ต่อสู้ แล้วก็มีน่าจะเป็นการ splash damage มันน่าจะเขียนประมาณว่าตีเส้นตรงแล้วก็ splash ศัตรูข้างๆ ประมาณนี้มั้งของ skill ตัวละครนะอ่ะถัดไปเป็น passive passive ตัวละครเนี่ยมันจะมีทางด้านของการเก็บเกจพอเกจเต็มเนี่ยมันจะมีเหมือนดวงจันทร์พระจันทร์เนี่ยอยู่ตรงเท้าใช่ไหมมันจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 20% crit damage 20% debuff resist อีก 20%แล้วก็ speed อีก20%นั่นเองนะ แล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของอาวุธเฉพาะตัวละคร อาวุธเฉพาะของตัวละครโคคุชิโบเนี่ยมันจะมีทางด้านของขั้นแรกสุด ขั้นแรกสุดเนี่ยปลดขั้นแรกนะ มันจะทำการได้รับอัตราดูดเลือดเพิ่มขึ้นเนี่ยได้รับอัตราการดูดเลือดจากการโจมตี 20 เซนแล้วก็ถ้าอยู่ในสถานะน่าจะเป็นสถานะไอจาก passive อะอัตราการดูดเลือดจะเพิ่มขึ้นเป็น 40%อะถัดไปถ้าเป็นบวก 10 เนี่ย ถ้าอยู่ในสถานะพิเศษของมันเนี่ยจะได้รับความเสียหายน้อยลง แล้วก็ ค่าการลดลงเท่ากับ 100%ของพลังโจมตีของตนเองน่าจะลดเยอะอยู่นะ แล้วก็เมื่อไม่ได้อยู่ในสถานะพิเศษเนี่ยประสิทธิภาพของเอฟเฟกต์นี้จะเพิ่มขึ้น 200%ก็น่าจะถึกขึ้นอ่ะประมาณนี้อ่ะถัดไปถ้าเป็นบวก 20 เนี่ย speed บวก 30 หน่วย แล้วก็เมื่อไม่ได้อยู่ในสถานะพิเศษเนี่ยทุกครั้งที่โจมตีเนี่ยจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ 10%ของพลังโจมตี ปัจจุบันของตนเองอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นบวก 30 เนี่ยความเสียหายที่ตัวเองได้รับเนี่ยต่อ 1 ครั้งเนี่ยจะไม่เกิน 30%แล้วก็ของพลังชีวิตสูงสุดใช่ไหมแล้วก็ถ้าอยู่ในสถานะพิเศษเนี่ยจะสะสมค่าขีดจำกัดผ่านการสร้างความเสียหาย critical ได้ทุกครั้งที่โจมตี critical ใส่ศัตรู1ตัวจะได้รับค่าขีดจำกัดเพิ่มขึ้นอีก 2%นั่นเองนะก็ถือว่าเก็บค่าขีดจำกัดได้เยอะก็คือทำให้ skill เนี่ยเยอะขึ้นนั่นแหละประมาณนี้อ่ะ มา ถัดไปเดี๋ยวมาดู skill อื่น ก็ถ้าเป็น skill ดาวเนี่ยอันแรกเนี่ยเพิ่ม HP Speed พลังโจมตี แล้วก็ที่2เนี่ยเป็นเพิ่มพลังโจมตี 20%แล้วก็ที่3เป็นเพิ่ม Extra Damage อ่ะอันที่4เป็น ผมเอาเป็นเพิ่ม damage 4%สูงสุดแต่เอาจริงผมคิดว่าเอาเนี่ยตีติดคีแรงขึ้นอันนี้น่าจะดีกว่าอ่ะแต่ว่าอันบนน่าจะแรงกว่าอันล่างมันเผื่อไว้ตัวรอดด้วย แต่ตัวละครมีดูดเลือดอยู่แล้วผมคิดว่าอันบนอ่ะน่าจะโอเคมาแล้วก็อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วของสายโจมตีแล้วก็สายพิเศษประมาณนี้อ่ะถัดไปเป็นทางด้านของไอเทมสวมใส่ก็เซตเดิมของ เซสึส่วน rune ก็ของเซสึเหมือนกันเป๊ะๆเลย <laughs> แล้วก็อันนี้ใส่เป็น combo กับล้าง CC เนื่องจากตัวละครไม่มีล้าง CC อ่ะส่วนอันนี้ใช้เป็นทางด้านของหน้าไม้แล้วกันถือว่าน่าจะ boost ได้เยอะสุดละอ่ะแล้วก็นี้เป็นคอมมาเซต100เซตเดียวที่มีอยู่ใน ID นะแล้วก็อันนี้เป็นเซตมังกรของเซสึเหมือนกันนะที่ดีสุดแล้วใน ID เหมือนกันแล้วก็ตัวละครมี skin นะแต่ว่าเดี๋ยวเอา original ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยว skin ไปทีหลังแล้วกันประมาณนี้อ่ะเอาจริงผมคิดว่า ดีไซน์ตัวละครเนี่ยมันดูแบบผอมๆไปเลยนะตัวละคร มันดูแบบเหมือนน่าจะเป็นตอนที่แบบน่าจะเพิ่งเข้าเป็นอสูรหรือเปล่าไม่แน่ใจมา ตัวละครมันดูแบบไม่ค่อยมีราศีอะไรเลยตอนนี้ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูกันก็เป็นทางด้านของโคคุชิโบ มาเราพลัง60กว่าล้านเอาจริงไม่แน่ใจว่าพี่ทูแกกดรับ add หรือยังนะ เดี๋ยวดูก่อน อยาก test อะอยาก test ยังไม่ได้กดรับเลยนะไม่แน่ใจว่าเพื่อนเพื่อนอาจจะเต็มมั้ง อ่ะเดี๋ยวมาลอง test ในเซิร์ฟก่อนก็เอาจากคนนี้แล้วกัน35ล้านนะ test แบบเบาๆไปก่อน35ล้านเนื่องจากอย่างที่บอกไปว่า ID เราอ่ะพลังมันเยอะจริงนะ60กว่าแต่ว่า ตัวละครมันมีแค่ตัวเดียวที่เป็น damage หลัก อ่ะโดน stun ไป ล้างได้ไหมมีใส่ล้างอ่ะล้างได้อยู่โอเคเอ๊ะเมื่อกี้เท่าไหร่วะทำไมมันเบาอย่างเลย อ๋อแต่ว่าเมื่อกี้มันตีแค่2 target นี่หว่ามันตีแค่แถวหน้ากับแถวกลางโดนแค่2 target มันจะไม่เหมือนตัวละครตีหมู่นะ ไว้ก่อนแล้วก็ ulti น่าจะตีเส้นตรงผมคิดว่าไว้ตรงกลางน่าจะดีกว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนไว้ตรงกลางดีกว่า น่าจะทำ damage ได้ดีกว่านะ แล้วอย่างนี้ได้อยู่นะตี3ตัว3เป้า มันบอกว่าน่าจะตีเป็นเส้นตรงแล้วก็ทำการ splash damage 20% ใส่ศัตรูข้างๆนะน่าประมาณนั้น ใครก่อนเซนได้ก่อนนะเซน speed เยอะกว่า มาตายปะเนี่ย โป้งโอ้ยไม่ตาย ได้อยู่16ล้านเองเหรอ อ่ะตีไปอีกมันเบาจังวะ ไม่เข้าเลย เอ้ยนี่ damage ใครเนี่ย ทำไม meta นี่มันกระจอกจังเลยอันนี้คือเราเก็บเกรดเต็มยังเนี่ย เกรดน่าจะเต็มแล้วนะ ทำไม damage มันเบาจังวะ หรือว่า SP มัน damage เบาแบบนี้ทุกตัวเลยไหมเนี่ย โอ้โหนี่คือการรีวิว SP ตัวแรกนะ คือทำไมมันเบากว่าที่คิดวะตอนแรกผมนึกว่าแต่มันจะแรงกว่านี้หน่อยนะ อย่างน้อยก็น่าจะถึงหลัก10กว่าล้านหน่อยนะอันนี้ ulti แค่16ล้านเองเบาจัง เฮ้ยมันต่างจาก SP มันต่างจาก UR เยอะมากเลยนะ คือผมคิดว่าถ้ามัน buff ขึ้นมาเป็น UR เหมือนกับ Global น่าจะเก่งกว่านี้นะแต่นี่คือไม่ไหว เดี๋ยวดู damage ตอนท้ายก่อน จะ work หรือเปล่า damage มันจะมาจากตัวอื่นหรือเปล่าเนี่ย อ่ะตีไปก่อนตีไป ปาดมาคืนโป๊ะเฮ้ยแต่ว่าเจอกับ30ล้านก็ยังถือว่าพอถึกอยู่นะ อ่ะตีเนี่ยเบามากเลยอ่ะอันนี้ใช้skill ละ passive turn 3ไอ้ turn 4เป็น turn ตีปกติ ผมว่าน่าจะเบาแบบเบาหวิวเลยอะ เบาจัดจัด เนี่ยอย่างที่บอกแหละใครที่เสียเงินปั้น SP ไปนะก็ ไม่คุ้มนะเอาจริงอ่ะใครเสียเงินปั้น SP ไปตอนแรกๆไม่คุ้มเพราะว่าตอนแรกๆอ่ะผมไม่ปั้นเลยนะ SP อ่ะคือผมยอมให้เขาตบก่อนเลยต้นเกมรอ meta แบบ UR มาค่อยเล่นอย่างเดียวเลย อ่ะโอ้โห damage มิสซิ support เนี่ย damage อยู่มิสซิ mage เนี่ย damage อยู่130ล้านส่วนโคคุเราอยู่ที่65ล้านเองนะ โอ้โห damage กระจอกงอกง่อยมาก อ่ะเดี๋ยวไปต่ออันนี้30ล้านเมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้35อันนี้30 30 70มึงใครเนี่ย70ล้านเนี่ย ไม่คุ้นเท่าไหร่เลย อ่ะคนนี้แล้วกันเอา NT Channel แล้วกันตัวละครตึงหน่อยมา27ล้าน มาลองดูหน่อย อันนี้อยู่ตรงกลางอะได้อยู่อันนี้อยู่ข้างล่างได้อยู่นะ speed มาตีโป๊ะ11ล้าน3เป้า11ล้านก็ถือว่า กลางๆแล้วกันไม่ได้แย่มาก สำหรับของ SP นะ ถ้าไปเทียบกับ UR คงไม่ได้หรอก stat มันต่างกันเยอะ มาเดี๋ยวรอดูตอน ulti เมื่อกี้3เป้า11ล้านโอ้แต่ว่าเราโดน taunt ว่ะ จะได้ตีไหมเนี่ยถ้าล้างได้ก็ได้ตีอยู่นะล้างไม่ได้ก็อดนั่นโดนทั้งตันโดนทั้ง taunt น่าจะไม่ได้ ulti นะดูจากสภาพ เพราะปกติมันน่าจะล้าง2อันไม่ได้อย่างมากก็ล้างได้แค่เดียว หรือเอาจริงนะ ถ้าจะเอาอวยจริงๆอ่ะผมว่าเราไปเอาตัวละครที่มันเป็น buff damage มาน่าจะโอเคกว่า โป๊ะ เดี๋ยวผมขอใหม่ดีกว่าอันนี้ damage ได้อยู่แค่ประมาณนี้ผมคิดว่าเราไปเอาตัวละครที่มันเป็นตัว buff damage มาน่าจะโอเคกว่า อันนี้ ผมว่าอันนี้ได้อยู่แล้วผมใส่อะไรให้มันบ้างเนี่ย combo อันนี้ตายเกิดอันใหม่เป็นล้าง CC แล้วก็อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น อันนี้ได้แล้วไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้เอาไปเอาแบบนี้เลยแล้วกันไปเอาไปแทนมิสซิรี่อันนี้ มันน่าจะช่วย boost damage ได้อยู่นะ ส่วนตัวละครเหนือมา boost speed boost อะไรก็พอ มาลองดูใหม่ มา อย่างน้อยมันช่วยล้าง CC ได้นะถ้ามันไม่โดน stun เองนะ ของเนซุโกะเนี่ยมันมี buff damage ด้วยแล้วก็มีล้าง CC ด้วยถ้า rune ที่ใส่ไปมันจะมีล้าง CC ด้วยถ้าทำการ heal มันจะล้าง CC ได้มีโอกาสล้างแล้วกันใช้คำว่ามีโอกาส แต่นี่เหมือนจะไม่ติดนะแล้วเราติด taunt ด้วย ต้องรอล้างตัวเองได้ละ เซนปาดมา เซนปาดมา เพราะว่าแต่ว่า ถ้ามิสซิริอยู่มันทำให้ ศัตรูมันตีเบาลงนี่หว่าทีมเราก็จะถึกขึ้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลองดูก่อน แดนตีเปล่า ไอ้ speed เหนือกว่านะ แต่ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าได้ใช้อยู่ skill เท่อยู่นะ27ล้าน skill ถือว่าสวยอยู่นะปกติผมไม่ค่อยได้เห็น เท่าไหร่เลยฮะ เท่อยู่เท่อยู่ ร่าง UR แบบ ฟูฟูต้องมาหน่อยละ ต้องมาแบบเป็นเวอร์ชั่นที่แบบน่าเกรงขามหน่อยของปราสาทไร้ขอบเขตผมคิดว่ามันอาจจะมีเป็นเวอร์ชั่น UR ก่อนแล้วก็เป็นร่างตอนท้ายสุด ก่อนที่มันจะตายอีกร่างหนึ่งหรือไม่เผลอๆเนี่ยอาจจะมีแค่ร่างเดียวนะของโคคุชิโบแล้วก็อาจจะมีแบบเป็นธีมเหมือนพวกอาคาสะหรือว่าพวกที่มันไม่ใช่ไทม์ไลน์หลักอะ่ะน่าจะมีโอกาสมีหรือไม่ก็เป็นแต่ว่า จะบอกว่าทำเป็น อสูรที่เป็นนักดาบ มันก็เหมือนกับมิจิคัตสึปะมิจิคัตสึเนี่ยมันเหมือน เสาหลัก ต้องบอกอะไรอสูรเสาหลักมิจิคัตสึเนี่ยคล้ายๆ ถ้าโคคุชิโบมาทำเป็นเสาหลักเนี่ยมันก็น่าจะหน้าตาคล้ายๆกันอะ แต่ว่าน่าจะทำมาอยู่แหละรอดูไปก่อน อ่ะตีไปก่อนทุบทุบ อันนี้พอไม่มีมิจิคัตสึเอ้ยพอไม่มีมิสรีแล้วน่าจะ damage เบาลงเยอะเนี่ย damage อยู่ที่46ล้านทีมเราเหมือนจะค่อนข้างเสียเปรียบผมคิดว่า SP เอาจริงๆนะเล่นแทบไม่ได้เลยนะคืออันเนี้ยพลัง13ล้านนะไม่ใช่น้อยๆนะแต่ว่ามันไม่เก่ง ใช้คำว่าไม่เก่งเลยสักนิดเดี๋ยวเราเอาเป็นแบบ เอาไปตบเด็กดีกว่าเนาะ โชว์ตบเด็กดีกว่า ปกติอันนี้ speed buff damage buff damage เดี๋ยวไปลองดูก่อนพลังหาสัก30ล้านแล้วกันเมื่อกี้เห็น30ล้านอยู่2คนคือจากที่ดูอ่ะไปตีเกิน40ล้านอ่ะไม่น่าจะชนะหรอก จาก damage ดูแล้วอ่ะไม่น่าจะไหวน่าจะเป็นแค่ตัวตบเด็กแค่นั้นแหละ อ่ะเอามาพอรีโอ้โหอันนี้ติด น่าจะติด taunt ติดเลยนะเหมือนเป็นการตีปกติเลยเมื่อกี้ อ่ะ buff damage ไปก่อน จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่โดนฝั่งหนึ่งตบตายทั้งทีมมันเนี่ย ล่วง2อ่ะติดตัน จะเอามาตบเด็กก็โดนตบซะละ ผมคิดว่า full team ก็ไม่ work นะเมื่อกี้ลองเอา full team ไปก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่เดี๋ยวรอบนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน skin ดีกว่าใช้ skin ดู มาเซน ตายเปล่า ก็ไม่ตายติดตันไม่ได้โชว์ด้วยอ่ะสุดยอด เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเปลี่ยน skin ดีกว่าอ่ะมาลองแบบ skin มั่ง skin ก็เท่อยู่นะเท่อยู่แล้วก็ทีมเดี๋ยวเอาแบบเอาทีมหลักไปเลยดีกว่า มันมีอะไรบ้างนะอันนี้ แล้วก็ธาตุพิเศษ เป็นเกียวเมกับ อันนี้ เอาทีมนี้ไปดีกว่า มา เดี๋ยวไปลองสัก 40 ล้านแล้วกัน ผมจำได้ว่ามีโกโจซาโตรุที่พลัง 40 กว่าล้านอยู่คนหนึ่ง40 ล้าน 40 ล้าน 43 ล้าน ลองดู คือผมคิดว่าตีมากกว่านี้น่าจะไม่ชนะหรอก ตัวละครมันค่อนข้าง อ่อนเกินไปหน่อยนึง ไม่อ่อนหน่อยอะอ่อนเยอะเลยแหละ ด้วยความที่เป็น S แค่ SP อะเนาะ เดี๋ยวลองดู ปาด ก็สวยนะ เอาจริงอะ ulti อะสวยนะ ulti skin เนี่ยสวย ผมจำได้ว่า ulti มันสวย เดี๋ยวเราดูตอน ulti แล้วกัน ขอปิด buff นะ มันลกเกินไปหน่อย ปาดมา ulti ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ ulti สวยอยู่นะ ใส่ skin ulti สวย ทุบไป เอาจริงมันสวยหลายตัวนะ ulti จะได้ใช้ ulti ไหมเนี่ย ถ้าล้างตัวเองไม่ได้ก็ไม่น่าจะได้ใช้อ่ะ ได้ใช้เปล่า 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 มันจะได้อยู่นะ มันไม่ได้ติดทอนใช่ไหมได้ใช้อยู่เนี่ย เนี่ย ulti สวยอยู่นะ 39 ล้าน มันก็ไม่เอ้ย เอ้ย ทุบอีกรอบนึงเมื่อกี้ 29 ถือว่าแรงอยู่ 2 ทีเมื่อกี้ก็ 50-60 ล้านอยู่นะ แต่ว่าผมคิดว่ามันก็คงไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ แล้วก็อย่างคือตัวละครเหมือนจะไม่มีอมตะนะ มีโล่ มีดูดเลือด มีโดน damage เบา แต่ว่าจะไม่มีอมตะ ผมคิดว่าตัวละครที่ไม่มีอมตะเล่นยาก เจอกับ meta ที่แบบ damage แรงๆอย่างเงี้ยเล่นยาก และอย่างมันเป็นแค่ตัว SP อะเนาะ มันเล่นไม่ได้หรอก ตีไป โอ้แต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนอะสมัยก่อนเก่งนะ ถ้าแบบตอน SP มา ตอน UR ยังไม่ค่อยมา ถือว่าเก่งนะ แต่เดี๋ยวนี้คือเล่นไม่ได้เลย ทุบมาคืน 24 ล้าน มาเบิ้ลอีกทีนึง โป๊ะ 10 ล้าน โล่ยังหนาอยู่นะ อันนี้พลังห่างกันน่าจะ 20 ล้านได้ แต่ว่าทีมเรามัน damage ตัวเดียวไง ที่เหลือเป็น support หมดเลย คือเอามาเป็นตัวแบบอวยให้ตัว damage ตัวเดียวเลยเนี่ย รอดไหมเนี่ย ตี 40 ล้านที่เขาไม่ full อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าได้อยู่นะ แต่ถ้าไปเจอแบบทีม full จริงๆอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ ตี ตี มันจะมีแค่ SP แค่ 2 ตัวมั้งที่เล่นได้นะ มี โอบาไนกับมูซัน 2 ตัว ที่เหลือเล่นไม่ได้หรอก ถ้าไม่โดน buff เป็น UR เล่นไม่ได้ โห ตีไม่เข้าเลย damage ไม่เข้าเลย แต่ว่านี่เรายังไม่ได้ใช้ไอ้นั่นเลยนี่หว่า เก็บเกรด อีกฝั่งหนึ่งมันใช้แล้วฝั่งเรายังไม่ใช้ไม่ได้เลย เหมือนเราจะโดนลดนะ ถ้าจำไม่ผิดมิจิคัตสึมันมีลดเกรด เกรดขีดจำกัดด้วยเกรดม่วง ถ้าเกรดม่วงติดอ่ะมันน่าจะแรงกว่านี้อยู่ มันเป็นตัวละครเหมือน late game หน่อยอ่ะต้องมีเก็บ stack เก็บเกรดก่อนถึงจะเก่ง ดาบแรกบางทีมันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องรอก่อน เอ้ยแต่ว่าเกรดเราไม่น่าจะได้ใช้อ่ะโดนเหมือนจะโดนมิจิกสี่ฝั่งหนึ่งมันลดเกรดตัดเกรดไปนะ ไม่ได้ใช้เลย ตีไป ตีไปทุบไป ผ่านมา28ล้าน เบิ้ลเมคิงโอ้โห36ล้าน เกือบตายอยู่นะ turn นี้ turn ulti แต่เราก็ไม่ได้ใช้อ่ะ ติดตันไป2รอบมั้งเนี่ย โอ้โห ตันไม่พักเลย แล้วดู debuff โคตรเยอะเลย คือ เซสึ stun ได้ มิจิ stun ได้ เลน taunt ได้ แค่นี้ก็ลำบากละ ตียากมาก แต่ว่าอยากได้ support อยากได้ sup heal ใหม่ที่มันเจ๋งๆกว่านี้หน่อยเนี่ย ถ้ามี sup heal เจ๋งๆอะผมคิดว่าโอเคอยู่นะ อย่างน้อยเอามาล้าง CC ล้างอะไรพวกนี้น่าจะโอเคอะ sup ล่าสุดที่เป็น sup จริงๆเนี่ย เหมือนจะเป็นคามาโยะบ้างที่เป็น sup แบบ sup จริงๆนะ ตัวอื่นๆมันจะไม่ค่อยใช่ sup แบบ sup จ๋าเท่าไหร่อะเมื่อกี้30กว่ากับ10กว่า อ่ะเบิ้ลไปอีกทีนึง โอ้เบามากเมื่อกี้7ล้านเองมั้ง เบาหวิว ทุบทุบ เดี๋ยวตัวถัดไปก็โดมะ มุยจิโร่กับมิสซีรีนี่ก็น่าสนนะ แต่ว่า เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน เอามาทำคลิปแบบเล่นขำๆมาได้อยู่ เพราะถ้าเล่นจริงอ่ะมันทำไม่ได้อยู่แล้ว ตอนเนี้ยรอมุจิโร่ตัวใหม่อยู่นะ ยังไม่มาสักที ตอนแรกนึกว่าจะมารอบนี้นะ แต่รอบนี้มันเป็นตู้ กิวทาโร่ดาคิ เป็นตู้ rerun กิวทาโร่ดาคิ คือผมมี4ดาวรุ้งแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องสุ่มเพื่อเอากรอบด้วย ถ้าเอาแค่กรอบ top 20ก็น่าจะเสียอยู่แค่ไม่กี่บาทหรอก น่าจะเสียไม่กี่บาทหรอก คิดว่าทำคลิป2คลิปก็น่าจะได้แล้วแหละ ทำคลิป2คลิปเป็นสปอนก็น่าจะได้แล้วแหละ ไม่น่าจะยาก แค่ top 20 อีกอย่างคือมันเป็นตัวที่ไม่เก่งด้วย คนก็เลยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าเราจะเอาแค่เอากรอบ ส่วนตัวละครก็อาจจะไปย่อยทิ้ง เพราะเรามีจนตันแล้วอ่ะ แล้วเมื่อไหร่มันจะตีกันเสร็จเนี่ย8 turn แล้วยังไม่จบเลย ตายไปทีมละ1ตัวอ่ะ12ล้าน อุซานนันติมา โป๊ะเข้าไป4ล้าน เล่นเคาน์เตอร์ทีละ3ล้าน4ล้านมิสซิตีไป เท่าไหร่เมื่อกี้ล้านกว่า โอ้โหตีไปแพ้เนี่ยน่าดูจากสภาพไม่น่าจะชนะนะ ผมคิดว่ามิจิอีกฝั่งหนึ่งมันน่าจะตีเราตายได้เนี่ย เอ้าเกิดใหม่มาด้วย ฝั่งเราก็เกิดมาคืนมา อีกฝั่งหนึ่งน่าจะโอเคน่าจะเก่งกว่าอยู่แล้วแหละ อ่ะตีไปคืนก่อนเซนปาดมา ไม่น่าจะชนะนะนี้ขอกดข้ามแล้วกันโอเค มาก็ damage อยู่ที่160ล้านนะส่วนมิสซิลี่ตี มิสซิลี่เนี่ย490 440แล้วก็ เกียวเม190ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่กระจอกกระจอกนะตีใครไม่ชนะเลยอ่ะ ของ rerun รอบนี้จะเป็นดาคิกิวทาโร่นะเห็นไหมเนี่ยตอนเนี้ย top 20ยังสูงเหมือนแค่นิดเดียวเองสูงกันไปแค่คนละแบบ300กว่าตั๋วเรามีอยู่500กว่าก็ น่าจะชิวๆอยู่นะได้อยู่เอาแค่ top 20เอากรอบพอแล้วก็ top 13เนี่ยได้โปรไฟล์ก็คงไม่เอาหรอกมันไม่ได้เพิ่ม stat นะแต่ว่าเอาเนี้ยเอาอันนี้ดีกว่าอ่ะแล้วก็ ทัวร์นาเมนต์รอบเนี้ยผมเอาเป็นทางด้านของโอบาไนลง เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะได้เห็นคลิปรีวิวโอบาไนในทัวร์นาเมนต์อยู่ก็เดี๋ยวรอตีก่อนไม่แน่ใจว่าจะรอให้มันตีจบ แล้วค่อยรีวิวหรือไม่ก็เอาระหว่างทางแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะค่อนข้างนานพอสมควรนะแต่ว่าก็ถือว่าทำผลงานได้ชนะทุกรอบอยู่นะของโอบาไนอาจจะเพราะว่าพลังมันต่างกันด้วยนะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวต้องรอตอนสู้สูงๆกว่านี้หน่อยนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงว่ามันจะไหวหรือเปล่านะสำหรับทางด้านของโอบาไน SP นะอันที่ลงไปเนี่ยน่าจะพลังแค่10ล้านเนี่ย11ล้านเนี่ยน่าจะเป็นตัวแค่นี้นะที่เอาลงไป คือไม่ได้แบบหวือหวามากนะเซตมังกรก็จริงนะแต่ว่าไม่ได้ทำออฟนะ ประมาณเนี้ยคือหลักๆเอาไปไว้สะท้อน damage อะไรพวกนั้นแหละอ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจด้านขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับผม